สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์
สวัสดีค่ะ
maison margiela Replica นะคะ EP 1 ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยจะรีวิวทั้งหมด 5 กลิ่นนะคะ
Replica นะคะ ก็เป็นแบรนด์น้ำหอมที่เขาทำกลิ่นออกมาเพื่อ capture บรรยากาศ แล้วก็ moment ต่างๆ ตามสถานที่ กลิ่นเขาก็จะให้แบบ
อืม
ความรู้สึกแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็มีความเฉพาะตัวค่อนข้างสูง ตรงขวดเขาเนี่ยก็คือน่ารักมากนะคะ
ใช่
มันจะเป็น
เขาจะมี detail ชื่อกลิ่นสถานที่ แล้วก็เขาจะมีบรรยายกลิ่นเอาไว้เนี่ย ซึ่งเขาบรรยายไว้ได้ดีมากเลยนะ คืออ่านปุ๊บก็จินตนาการภาพออกเลย
ไม่ว่าจะเป็นแบบสถานที่ของกลิ่นหรือว่าลักษณะของกลิ่นใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับผ้าแคนวาสเนาะแล้วก็พิมพ์ลายเข้าไป ซึ่งแต่ละขวดแต่ละกลิ่นเนี่ยมันก็จะแบบหน้าตาคล้ายๆกันมีความเก๋มีความแบบมินิมอลมินิมอลเรียบง่ายเรียบง่าย
อืม ใช่ซึ่ง Replica เนี่ยเป็นน้ำหอม
แล้วก็
niche ที่ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้แล้วก็กลิ่นอ่ะ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างใช้ง่ายเลย
กลิ่นเนี่ยเข้าถึงง่ายมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไล่เรียงกันไปทั้งหมด
อืม
5 ตัวเนาะ
ใช่เริ่มที่ตัวแรกดีกว่า
เป็น EP 1ก่อนค่ะ
กลิ่นแรกนะคะ by the fireplace ค่ะ
กลิ่นเนี้ยนะส่วนตัวชอบมาก
ใช่กลิ่นแบบไว้ดีอ่ะ
คือมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นควันไม้อะแล้วก็ผสมความหวานของเชสนัทแล้วก็คือใช้เรานึกถึงตอนแบบบรรยากาศแคมปิ้งอย่างเงี้ย
อืม
มีเตาผิง
มีไม้กำลังไหม้ๆดูเปลวของไฟอย่างเงี้ย
อบอุ่น
ที่มันกำลังไหม้อยู่อย่างเงี้ย
ไฟกำลังแบบเผาไม้ ไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็มีควันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย มันหอมมากค่ะ
อืมใช่ เขาก็บรรยายว่า burning wood and chestnut นะ แล้วก็กลิ่นตามที่เขาบรรยายเนี่ยคือเป็นฤดูหนาวค่ะ ที่ข้างนอกเนี่ยกำลังมีหิมะตกเลยปกคลุมสีขาว แต่ว่าเราอะอยู่ในบ้านที่มีเตาผิงอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ดมกลิ่นไม้อบอุ่นเนี่ย บรรยากาศมันก็เลยจะดู อบอุ่น แล้วก็กลิ่นมันมีความ ดมแล้วมันรู้สึกสบายใจแล้วก็เซฟอะ อืม
เป็นกลิ่นที่ออกทางหวานนะคะ คล้ายๆกับถั่วหวานๆหรือว่าขนมมัชเมลโล่อย่างเงี้ย ก็คือ feel แบบเอามัชเมลโล่ไปย่างบนกองไฟอะไรอย่างนี้เลย
อืม
หอมมาก แล้วก็เป็นยูนิเซ็กผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้กลิ่นเนี้ยหอมมีสไตล์มากๆค่ะ
น่าสนใจมากนะคะตัวนี้
โอเคกลิ่นถัดมานะคะ เป็นแนวแบบสดใส
ใช่กลิ่น
สดชื่นมีความ sharp
ชื่อว่า Flower Market นะคะ
ค่ะ ตัวนี้เขาก็จะแบบฉีดมาสเปรย์แรกเนี่ย เป็นความแบบสดชื่นของดอกไม้สดเลยอะแบบนึกถึงเวลาแบบเดินเข้าไปอยู่ในร้านที่เขาแบบจัดดอกไม้อะ แล้วก็มีดอกไม้ในร้านมันจะเป็นกลิ่นแบบ
อืม
สดชื่นแบบเขียวๆเย็นๆน่ะแล้วก็แบบสดใสสดใส
กลิ่นของดอกไม้ธรรมชาติอ่ะ แล้วไม่ใช่แค่ดอกไม้บางอันนะคะแต่เป็นแบบดอกไม้เป็นช่อเลยทั้งร้านเลยอ่ะ ใหญ่ๆเยอะๆมันเป็นกลิ่นดอกไม้แบบหลากหลายสายพันธุ์มากเลยในเนี้ยมันเป็น
มันมาผสมผสมกันแต่ว่ากลิ่นดอกไม้ตัวหนึ่งที่ได้กลิ่นชัดก็คือกลิ่นของมะลิ
ใช่ได้กลิ่นชัดมากๆแบบกลิ่นเย็นๆมะลิแล้วก็ฟรีเซียเนี่ยสองตัวเนี้ยแบบตีสลับกันไปกันมา
แล้วก็ช่วงแรกนะคะเขาก็จะเนี่ยแหละสดชื่นสดชื่นพอทิ้งไปประมาณสัก1ชั่วโมงอ่ะ เคยฉีดทิ้งไว้ที่ข้อมือแล้วก็แบบไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบตัวเองก็งงเฮ้ยกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ลอยมาหอมมากแล้วก็แบบพยายามหาว่าอะไรสุดท้ายมันเป็นกลิ่นเจ้าตัวนี้นะคะ Flower Market คือร้อยถึงช่วงเบสอะหอมมาก มันเป็นกลิ่นเบสที่หอมอะ
ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นของผู้หญิงนะคะแล้วก็ใช้ง่ายแหละกลิ่นดอกไม้เหมือน
หรือว่ามันเข้ากันดีกับผิวไหมก็ไม่รู้นะ
เหมือนสายลมพัดมาแบบเอากลีบดอกไม้มาด้วยอย่างเงี้ยใช้แล้วรู้สึกสดชื่น freshness อย่างเงี้ย
เราลองไปฉีด ใช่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 อย่างนั้นเลย ใส่ลมพัดเอากลีบ
ดอกไม้มากลิ่นนี้นะคะ
ใช่กลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้
กลิ่นที่3ชื่อว่า Coffee Break โอ้ยตัวนี้ก็สปอยว่ากลิ่นดีอีกตัวหนึ่งชอบ
คือตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์มากตอนแรกไม่ได้อ่านรายละเอียดตรงที่เขียนไว้เลยนะก็คือได้มาปุ๊บฉีดเลยจินตนาการว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้กลิ่นกาแฟที่เข้มข้นแน่นอน แต่ว่าโอ้โห
แต่กลิ่นนี้ บรรยายไปว่า creamy and cozy coffee นะคะ
คือมันเป็นกาแฟที่แบบอารมณ์ลาเต้อะใส่นมเข้าไปแล้วแบบ
ใช่ กลิ่นเนี้ย
เบลนละมุน
รู้สึกว่า เหมือนเราได้กาแฟมาถ้วยหนึ่งแล้วก็มีครีมนมอยู่ข้างบนใช่ป่ะแล้วเราก็จิบกาแฟ แล้วก็ ขั้นแรกมันจะได้ครีมนมก่อนอะเหมือนครีมนมไปติดที่ปากอย่างเงี้ยเป็นความนุ่มๆหอมนมละมุนของกลิ่นแบบดีอะ
ก็คือมันจะเป็นกาแฟแบบหวานๆนะราดครีมสดแล้วก็ผสมน้ำตาลลงไป
มีกลิ่นทองกระบีนหวานๆถั่วหวานๆ
แล้ว ใช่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 เป็นกลิ่นกาแฟที่หวานใครที่ชอบความหวานความละมุนของน้ำหอมนะคะตัวเนี้ยน่าสนใจมากแล้วก็แบบกลิ่นมี character ไม่ค่อยซ้ำใครอ่ะเป็นกลิ่นที่แบบเนี่ยหลายคนนะชมว่าแบบหอมอ่ะตัวเนี้ย คิดว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นยูนิเซ็กด้วย female แล้วก็ male นะคะ ก็มันถ้าเกิดผู้ชายคนไหนที่ชอบกลิ่นหวานๆนะ แบบแนวละมุนละมุนอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเนี้ยเหมาะเพราะว่าเขาไม่ออกสปอร์ตไม่ออกอะไรเลยนะ
ใช่กลิ่นไม่แบบปาดจมูกแบบมีตัวใดตัวหนึ่งแหลมขึ้นมาเลยอ่ะมัน smooth ไปหมดเลย
แบบ ดมแล้วแบบ smooth ไปเลย โอเคกลิ่นนี้ก็ดีมากๆค่ะ โอเคและตัวถัดมานะคะก็คือ Beach Walk ตัวเนี้ยเนี่ยจำลองบรรยากาศของเมืองคาวีตอนปี 1972 ซึ่งแบบมันค่อนข้างจะแบบเก่านิดนึงเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกลิ่นของตัวเนี้ย มันไม่ให้กลิ่นของความรู้สึกทะเลอะไรเลยนะ มันเป็นอารมณ์เหมือนเรายังไม่ไปแตะน้ำอะ เราอยู่บนหาดทรายอะ
ทะเลทราย
เราอยู่บนหาดทรายแล้วก็แบบ
ชายหาด
อาบแดด feel นี้เลย กลิ่นมันจะแบบคล้ายๆกับกลิ่นกันแดดอะ พวก suntan อย่างเงี้ย
อืม ใช่รู้สึกเหมือนเรากำลังเราอะทาครีมกันแดดแหละแล้วเราก็ออกไปเดินเล่นที่ชายหาดซึ่งมีแสงแดดแบบสาดส่องเข้ามาเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แดดต้องกับผิวกระทบครีมกันแดดแล้วก็ระเหยขึ้นมาเงี้ย
คือคิดว่าทุกคนจะต้องมี moment นี้เวลาทาครีมกันแดดแล้วออกแดดอะ
มันจะมีกลิ่นครีมกันแดดลอยขึ้นมา
มันจะมีกลิ่น กลิ่นครีมกันแดดระเหยออกมากลิ่นตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้มาก
มันคือกลิ่นผิวอะ
จริงๆมันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มากนะ
เออกลิ่นผู้หญิงที่ทาครีมกันแดดและเดินเล่นชายหาด
คือเหมือน ที่ทาครีมแล้วแบบ หอมอะหอมฟุ้งขึ้นมาอย่างนั้นนะ แล้วเราคิดว่ากลิ่นนะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่าย คือมัน คลาสสิกอะฉีดเมื่อไหร่ก็ได้ยุคไหนก็ได้ แล้วก็เป็นกลิ่น
อืม
สบายๆ แล้วก็แบบแอบมีพวกดอกไม้อะพวกแบบดอกไม้
ใช่มีดอกไม้แต่ว่ารู้สึกว่ากลิ่นหลักๆอ่ะคือโคโคนัทแล้วก็มีดอกไม้
คือตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นดอกไม้แซมมาแบบให้นึกถึงพวกดอกไม้สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แน่นอนว่ามีกลิ่นโคโคนัทอยู่ในนี้
อืม อืม
เป็นไว้แบบมะพร้าวครีมกันแดด
แสงแดด
แสงแดด แล้วก็ดอกไม้ริมทะเลอย่างเงี้ย
อืม
สวยๆชิคๆนะคะ
กลิ่นนี้ของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ดังมาก
Lazy Sunday Morning ทุกคนจะต้องถามหากลิ่นนี้
ค่ะ
<laughs> replica ที่คือทุกคนอะอยากลองกลิ่นนี้
ใช่ คิดว่าตัวเนี้ยมันขายดีเพราะว่ากลิ่นเขาอะใช้ง่ายมาก มีความสบายฉีดทีไรก็แบบโล่งจมูกสบายใจที่จะฉีดอะค่ะ
เออ ใช่ชื่อเขาก็คือแบบเออ Lazy Sunday Morning คำอธิบายเขาคือแบบ soft skin and bed linen อย่างเงี้ย
ตรงมาก
เออใช่คือ
100%
เหมือนเราส่วนตัวที่ฉีดกลิ่นเนี่ยรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่สะอาดเป็นผิวที่สะอาดแล้วก็กำลังนอนอยู่บนเตียงของโรงแรมอะที่ผ้าปูที่นอนมันหนาๆผ้าปูที่นอนผ้าห่มอย่างเงี้ยหนาๆสีขาวแล้วก็รู้สึกได้ถึงความสะอาด เหมือนเวลาไปนอนโรงแรมอะผ้าห่มทุกอันเลยมันจะมีกลิ่นแบบ สะอาดอะเหมือนเขาไป ทำความสะอาดมาผ่านการฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเออกลิ่นเนี้ยมันจะรู้สึกคล้ายๆแบบนั้นเป็นความแบบสะอาด
มันเป็นกลิ่นผ้าปูที่นอนที่สะอาด
มากๆอะ
แล้วกลิ่นเนี้ยดีค่ะ คือแบบ ฉีดเป็น everyday scent ได้เลย เราก็มองว่าจริง คือเขาเขียนว่าเป็น female ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆผู้ชายก็ใช้ได้นะกลิ่นแบบเนี้ย
อืมอาจจะเป็น female เพราะว่ามันมีความหมักความหวานของ ตัวแพรลูกแพรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แบบหวานมากนะก็เป็นผลไม้แพรฉ่ำๆแล้วก็มีมัสก์มีอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็ฉีดได้
เป็นกลิ่นแบบของเช้าวันใหม่ที่เรากำลังแบบนอนหลับ สบายไปบนเตียงแล้วก็ต้องตื่นมาแล้ว ตื่นมาบิดขี้เกียจและรับเช้าวันใหม่
อืม
โอเค
ก็
แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ เราจะมาสรุปนิดนึงว่าแต่ละตัวเหมาะกับใคร แล้วก็เหมาะกับฉีดไปไหน
โอเค เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
โอเค
By the fireplace
ตัวนี้ก็คือได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็คืออาจจะต้องแบบชอบกินของไม้แล้วก็กลิ่นหวานอะอันนี้เหมาะ
อืม
ก็จริงตัวนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแรงจะฟุ้งนิดนึง ก็เหมาะกับฉีดอยู่ในห้องแอร์นะคะแล้วก
ใช่ไม่เหมาะไป็ออกแดดตัวเนี้ย
ใช่วัยทำงานกำลังดี
กลิ่นค่อนข้างมีความเท่ๆนะ
ฉีดอยู่ในออฟฟิศ กลิ่น
หรือก็ยูนิคมีสไตล์
ใช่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 ใครอยากแบบได้กลิ่นที่แบบหอมมีสไตล์อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเหมาะเลย
ตัวถัดมานะคะ flower market
โอเค ตัวนี้เป็นกลิ่นผู้หญิงนะฮะ
อันนี้ฉีดได้หมดเลย ฉีดไปไหนก็ได้ ออกแดดก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยไปเดินเล่นในสวน ช้อปปิ้งซื้อของ
outdoor indoor
ได้หมดเลย กลิ่นหวาน เป็นผู้หญิงสายหวาน
อันนี้ฉีดไปเดินสวนเข้ามา <laughs> โอเค แล้วก็ coffee break ตัวนี้ก็ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เหมาะกับฉีด จริงๆไปเรียนก็ได้นะ กลิ่น คือมีคนอะ
ฉีดได้หมดเลยอะตัวเนี้ย
มีคนฉีดไปเรียนจริงๆ แล้วเพื่อนชมว่าหอม
ฉีดไปประชุมทำงานก็ได้นะคะ กลิ่นค่อนข้างสุภาพตัวเนี้ย
มันมีความแบบกลางๆ ระหว่างความเด็กแต่ไม่เด็กไป แล้วก็ความโตแต่ไม่โตไปอ่ะ คิดว่าแบบได้หลายช่วงวัยเลยกลิ่นเนี้ย เริ่มตั้งแต่วัยเรียนนะคะ
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ
โอเค ส่วน Beach Walk ตัวนี้ก็ให้เป็นกลิ่นผู้หญิงละกันเนาะ
ใช่
แล้วก
ฉีดไปทะเลตัวเนี้ย
็ แต่ว่าฉีดสบายๆวันอยู่บ้านก็ได้นะ ใครที่ชอบกลิ่นโคโค่นัทนะ คือแนะนำตัวนี้เลยคิดว่าถูกใจ เป็นโคโค่นัทที่ไม่มึนอะ
โคโคนัทที่ไม่แรงมันจะมีความสว่างสว่างของดอกไม้อะไรอย่างงี้อยู่ด้วย
เป็นกลิ่นแบบกันแดดเซ็กซี่เซ็กซี่บนผิว ฉีดไปทะเลสะบัดผ้า
ฉีดอยู่บ้านออกไปเดินเล่นช้อปปิ้งอย่างเงี้ยก็ได้นะ
โอเค ก็ใช้ได้ตั้งแต่วัยเรียนเนาะ
ไปเที่ยวไปเดทอะไรอย่างงี้ได้ค่ะ
วัยเรียนได้เลย แล้วก็ตัวสุดท้าย Lazy Sunday Morning แนะนำสำหรับผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็วัยเรียน ตั้งแต่วัยเรียนขึ้นไปอะใช้ได้ ฉีดง่ายมากตัวนี้ได้ทุกวันเลย
แล้วก็กลิ่นสุภาพนะคะ
ทั้ง indoor outdoor
ฉีดไปทำงานหรือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเซนซิทีฟต่อกลิ่นอะไรเงี้ย หมอพยาบาลก็รู้สึกว่าฉีดกลิ่นนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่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  โอเค แล้วความทนน่ะ มาให้จัดอันดับความทนหน่อยไหม
อันดับหนึ่งก็คง
อันดับ 1
By the Fireplace
อันดับ2 Coffee Break นะคะ อันดับ3 Beach Walk อันดับ4 มีความลังเล
ให้คู่ละกัน Flower Market กับ
กับ
Lazy Sunday รู้สึกว่าพอๆกัน
ตัวเนี้ย พอกัน
ใช่เลย โอเคค่ะ วันนี้เรารีวิวประมาณนี้แหละ
ค่ะ เดี๋ยวจะมี EP 2 อีกนะคะ แต่ว่ารอน้องมาอยู่
ใช่แล้ว สั่งไปแล้ว เดี๋ยวต้องรออาจจะนานนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์
แล้วก็
กด Subscribe
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้จริงๆ <laughs> คือไม่นานแล้ว เดี๋ยวเราจะลงรีวิวน้ำหอม คลิปต่อไป
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ